บั่นทอนบ้างไหม
ไม่เลยค่ะไม่
อ่าอารู้จักคุณกรรมการไหม
ใครนะคะอ๋อ
คุณแขกคำผกาค่ะ
พี่แขกค่ะก็
สนิทกันไหม
คุ้นเคยกันอยู่ค่ะ
คุ้นเคยก็ถือว่าพอประมาณ
ใช่ค่ะ
ได้ฟังเขาบ้างไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะฟังแบบดูแบบปิดเสียง เพราะว่าเพราะว่าแคปชั่นเวลาคนแชร์มาเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเขาพูดอะไรกับเราเราก็ไม่เปิดเสียงไม่เปิดเสียงฟังแล้วก็เห็นปากเขาขยับขยับอย่างเดียวเพราะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามัน มันหยาบคายมาก
ไม่จริงๆถามความรู้สึกจริงๆนะเอออยากจะรู้นะ เออเป็นยังไง มันรู้สึกว่ามันหยาบคายแต่ว่าเคยหลุดเข้าไปฟังสักทีหนึ่งหรือไม่
ใช่ใช่ ไม่ไม่ก็จะเห็นแค่ตอนแคปชั่นที่ที่เขาแชร์กันมามากกว่าค่ะยังไม่ค่อยยังไม่ยังไม่ได้ไม่ได้เคยไม่เคยไปฟังค่ะ
อืม ไม่เคยฟังเหรอ
อืมใช่
ว่าตั้งใจจะเปิดไม่เปิดก็ได้ เดี๋ยวกระทบกระเทือนจิตใจ แต่ในทำนองว่าหมายบางทีเรียกสิริอันนี้ด้วยความเคารพนะคุณกรรมการลัคนานะ ผมเนี่ยชอบฟังความเห็นแตกต่างแต่วิชสไตล์นี่ก็สไตล์ใครสไตล์มัน
ค่ะ
อ่าประเทศนี้โชคดีเหลือเกินที่ไม่มีหมายเป็นรัฐมนตรีคลังนะ
อ๋ออันนี้ก็นี่เบาๆอันนี้อันนี้น่าจะเบาๆแล้ว ถูกไหมแต่ว่าอันนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย
รู้สึกเลย
<laughs> ไม่รู้สึกอะไรเลย
อะไรที่มันว่าหนักไหนบอกบอกที่ที่อ่านนะ
ก็ ขึ้นขึ้น E อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่า เริ่มเริ่มเริ่มไปไกลละอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่เราท้อแบบที่มันบั่นทอนก็คือว่า
อืม
เราตั้งคำถามไปอย่างชัดเจนว่าอยากให้ตอบอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ให้เอาข้อมูลข้อเท็จจริงมาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะถูกแฉลบเลี้ยวไปเรื่องว่าไม่ไม่ควรเป็นรัฐมนตรีคลังบ้างหรือว่า ไม่รู้เรื่องหรือว่าแบบบริหารธุรกิจไม่เคยประสบความสำเร็จมาก่อนจะไปรู้อะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มันก็ไม่ได้กลับมาอยู่ที่ตัวคำถามที่เราตั้งหรือว่าข้อมูลที่เราอยากรู้ แล้วก็สิ่งที่เราถามเนี่ยถามว่าถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายเนี่ยยังแทบจะไม่มีใครมาตอบเลยว่าตกลงถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมาย
มันยังตอบไม่ได้
เพราะอะไรเป็นการแทรกแซงกฤษฎีกาคะหรือว่า
ไม่ใช่เพราะว่าตอบตอบไม่ได้เพราะกฤษฎีกาจะเป็นคนตอบในเบื้องต้น ใช่ไหม
แต่ใช่